จ้าพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาทำมาหากินคือเก่าเหรอพี่น้องลงหวยลงห้อง หาสอนกุ้ง ได้บ่ได้ไกรุ่นพี่น้อง มากก็สวยแล้วละบ่ายสอง <laughs>
เบิ่งเด้อนี่ กุ้ง กุ้งน้อย ไม่ใช่กุ้งใหญ่นะคะ
ตู้บ่ใหญ่พี่น้อง
กุ้งภูเขา เขาพนมดงรัก
โอ้ยตัวหน่อยแห้งพี่น้องเอ้ย มาหากินสวงบ่ายนี่คือมาได้กุ้งหน่อยแท้เนาะ
นี่แหละมันจังกร่อยแสบ ตัวใหญ่ก็มีอยู่ อาซิดไว้แล้วก็ไปสอนมาอีก เบิ่งเด้อพี่น้องในกลุ่ม
คือคักพี่น้องแต่ว่าหาตัวหน่อยแห้ง
กุ้งเขาพนมดงรัก จากบ้านมาประมาณ
สามกิโล
สามกิโล ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ให้ย่าง
ย่างต่อขึ้นมาอีกพี่น้อง ใกล้เติบ อุ้ยตัวหน่อยเอาหาย ติดดุงเด้งเด้งพี่น้อง
ตัวใหญ่ก็มีอยู่
หักตัวหน่อยโพด
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่มา
เดี๋ยวก็ตัวใหญ่ๆมัน
เปล่าเอาไปนะไปใส่อันนั้นไว้ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นไว้บ่
อืมวันนี้มันก็ก่อยไปวัดอยู่ใด
อืม
ก่อยไปวัดก็บ่ยังออกมาเลย
โอ้ยกุ้งหน่อย
พระเราก็สันดีคือกัน
สอนกุ้งพี่น้อง มากก็มากเกือบคำพี่น้องเอ้ย
เก็บเอาตัว
กุ้งหน่อยพี่น้องกุ้งขึ้นหน่อยแท้นอบาทนี่
ถืออยู่หักถือตัวหน่อย
ถือกอยู่ตัวหน่อยแห้ง อุ้ยบ่ฮู้เก็บบ่นี่
อืม
หน่อยแห้งเกิน
ทำใส่บ่ถือจ้ะ
<laughs> ใส่บ่ถือกระตาบ่
อืม ก็บ่เห็นลูกบักหลาดบักหลานเนาะ
ลูกบักลาด ไปอยู่น้ำพอน้ำแม่มันละ
อืม มันเจ้าสือย่างบ่จัก
อืมเศร้าสื่อแล้ว เป็นเถ่าแก่ขี้ย่าง เพราะว่าเขาปิดหน้าย่างแล้วนะเดี๋ยวนี้
อืม
ปาดกุ้ง กุ้งกระถืออยู่พี่น้องมาแหบเต้าน้อย มาสอนกุ้งสองคนพี่น้องกับพี่สาว พี่สาวก็เจ็บตีนลงสอนบ่ได้ ให้เป็นมือกล่องให้กระทายบ่เป็นพี่น้อง เลยทายเองเวลาสอนพี่น้องบ่เห็นว่าเวลาสอน
เออวันนี้เดี๋ยวสอนกูสิคนถ่ายเด้อ จริงเอาออกก่อนเลย
เก็บเลย
ก็ตาไปตังน้ำบ่มันจังบ่ตาย
บ่ตายดอก
ฮะ
ถ้ามาสอนเสือๆยังบ่ตาย สอนกุ้งไปก่อยแรงพี่น้อง มันสิพ่อก่อยบ่ล่ะพี่น้องมันคือตัวหน่อยอะแท้
พ่อ
พ่อ บ่พ่อก็พ่อเอา เอาเต็มไปปั่นเขียด เก็บกุ้งหน่อยพี่น้องเก็บกุ้งหน่อย
อืม เป็นดองดองดอง
กุ้งหน่อยมันหาว
อืม นี่เป็นดอกดอก เก็บหน่อยเต็ม นอนกันมาพูดด้วยเนาะ
จางหน่อยอีหลี นี่กุ้ง
ตัวใหญ่ๆ
อืม
อืมกุ้งกุลาดำ
กุ้งหน่อย ขันจังสีของพ่อเก็บพี่น้องมันโตหน่อยละ หลายโพด
ลาย ตัวหน่อยลายกว่าตัวใหญ่
อืม มาสองคนพี่น้อง สองคนผู้หนึ่งก็ใจอีหยังหรอกพิการพิการแล้วคือเจ็บขาเจ็บแข้ง
ตีนโพง กูตีนโพงลงน้ำบ่ได้
ถ่ายรูปก็บ่เป็น
ป้าก็ถือเลย
ก็บ่เอาดอกบ่พอหมก ไหนมันทลายอยู่ได้แล้วเนาะ หันจะเอาเถอะบ่พอหมก ถ้ามันพอหมกก็พอเอาอยู่
จับก็พิษจับพิษจับถืออยู่
ตัวหน่อยเอาเหลือ
อืม
หาแนวแหลวแรงพี่น้องเบิ่งตีกุ้งสิเบิ่งต้นน้อยๆ
เจ็บแอวเลย
นั่งเก็บซื่อๆนี่ก็เจ็บแอวแล้วพี่น้อง
อืม เสียงเสียงนก
นก นกก็หลายหลายพี่น้อง
สุดท้ายไก่ป่าแค่ไม่เห่า
<laughs>
เล่นอยู่หลายหลายอ่ะ
มันบ่ให้อยู่ไกลเด้ ไก่ป่าก็หลายมันน่ะบ่ให้ไปไกลมันก็บ่กล้าทายมันมาดอก
เอากล่องไปเปิดหันนะทองเนาะ ที่พูนนะ
กุ้งใหญ่พี่น้อง นี่
กุลาดำ โกมันสีดำดำไปต้อง
แมน ถือคนป่าพุ่นพี่น้อง ปลาซิว
ว่าสิว่าเอามันเมนสิได้เอา
<laughs>
ตัวใหญ่เด้เอาอยู่บ่
เอาก็เอาตี
เอาตัวใหญ่เนาะ
เอาก็เอา
ตัวน้อยนำบ่
บักหอยสลิ ปล่อย ปล่อยลงน้ำ
กุลาดำกุลาขาว
กุ้งใหญ่
กุลาขาวกุลาดำ
จังสีละพี่น้องบ้านผู้บ้านเขาหากินยาก
ก็คือบ้านแคมตลาดแล้วเว้ย
เอาอยู่บ่ปลาตัวนี้
บ่ ทีนี้มันจะลงน้ำพื้นนะคือ
<laughs> มันหน่อยสิเอาไปเฮ็ดจังได
อืม อืมกุลาดำ
เก็บเก็บพี่น้องเก็บ เก็บกุ้ง เอาอยู่บ่ปลาซิว
เออ มาสอนกินอยู่ฮะ ปลาแก้มแสบเนาะ
แม่น มาสอนกินข้าวปลาแซ่บ
ร้านร้านทุ่งปั้นน้ำอ้อยรถเว้ย เอาเขาไล่เป็นได้กระเบิด
มันแซ่บหย่อนหยังบ่แม่นมันแซ่บหย่อนเมื่อยบ่มาพี่น้อง
บ่ บ่มีแสบยันมือเด้อ เป็นยังไงมาได้ยังกินข้าวบ่แสบเด้ มาสอน
มันเมื่อยแห้งโพดตัวนั้น
มาสอนกุ้งเนาะโอ้ยสุดยอดหวานลง ผักกระโดนห่อว่าซั่นโอ้ย
ต่อไปนี่แห้ง ลงน้ำบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้สิได้กิน
ได้กินแล้วซื้อเอาที่บ้าน
เห็นแต่บาดเก็บกุ้งนี่นะเนาะพี่น้อง บาดสอนก็บ่เห็น ผู้ทายให้ก็ทายบ่ได้พี่น้อง
ได้บ่เป็นดอกคนโบราณ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนโบราณ
เจ้าถือเลยเนาะ
เศร้าถึกล่ะ
ถือไม่เลย
เศร้าถึกแล้วก็ย้ายหมอง
กุ้งกุลาดำไป
พี่น้องกุ้ง
ลงเด้อนี่พี่น้องกุ้งกุ้งกุลาดำ
นี่แต่ตัวใหญ่ๆ กุหลาบดำยังได้ตัวขาวจุดพูน
กุ้งกุ้งกุลาขาว
คือเต้นดีแท้
ที่แล้วกุ้งอุ้ย ดงแดงดงแดงอยู่ กุ้งหน่อยมาลอยน้ำตื้น
ร้องเพลงต่อไปเลยตีล่ะ ไก่สิพ่อเมื่อแล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง
จะขึ้นไปทำอะไรมัน
หวังมันลงเลิก โอ้พิษเว้าถือ
ไหน
บ่มีพ่อตัว
ไม่เห็นเลย ตัวเลียวกว่าไม้มี
<laughs> มีพ่อตู้บ่ละพี่น้อง นี่เด้มีอยู่ตัวนั้น
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่จ้า พี่น้องก็สิเงิดอยู่ดอก เห็นเก็บแต่กุ้งหัดบ่เห็นสอน
<laughs>
<laughs>
ไปทายต้นสน ทายแต่ต้นเก็บ
มือกล่องบ่ได้มานำพี่น้อง พุ่นเต้นดุงๆ
ปั้นเขียด แม่มันเต้นมันดีด
นั่นมีหป่า ไปละ
ลาดัง ไปถอดลงก่อนก็ดี
กุ้งก็ได้หลายเติบพี่น้อง พุ่นน่ะกุ้งได้หลายเติบ จะพาอวยเมื่อละละพี่น้องบัดนี้
มันก่อยกันแล้วแรงแล้วง่ายอยู่
กลับบ้านพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ